<coughs> นะครับ กับการที่สะสมมานาน สุดท้ายก็เราก็มานับยอดกันนะครับ 3 คืน 4 วัน รวมถึงวันเก็บกระดูกด้วย อาจจะมานับซองมันมีกี่ซองครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 ซองนะครับ ถ้าตกซองละ 100 ก็ 1,300 แต่มันจะมีอยู่คืนหนึ่ง คืนที่สอง มันจะมีพวกผู้ใหญ่ มีมอบปัจจัยมาสักสามรอบ มีผู้ใหญ่ มีหมู่บ้าน มี อบต. นายก มีผู้บริหาร โอ้ หลายคน หลายคน มอบมาสามรอบ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าแต่ละซองมีเท่าไหร่ <coughs> ซองแรกนะครับ ซองนี้มีรอยเปิด มีรอยแงะ รอยแงะดูเลย ส่อง ส่อง เขาเรียกส่อง โอ้ ซองแรกก็หมานเนี่ยครับ นี่ครับ ซองแรก สองใบนะครับ เนาะ
เขาวาง โอ้
นี่ เดี๋ยวเอากล้องไปวางนะครับ ซองแรก วางเป็นไพ่ ซองที่สองนะครับ ซองอ่ะ โอ้ ใบเทาเลย ใครสนใจติดต่อได้นะครับ หัวยังโล้นอยู่ รับงานต่อได้ครับ โอ้โห ซองนี้โคตรขี้เหร่ ดูดิ แต่ดียังมีสอง ยังมีสองใบครับ ซองที่สอง เฮ้ย เสียใจ เสียใจ ซองนี้ไม่ปลื้มเลย ว่าอะไรเทาๆ แม่งส่องไม่ผ่านแสงมันมืดๆ อุตส่าห์ดีใจว่าแบงค์เทาแม่ง ไม่เป็นไร อย่างน้อย อย่างน้อยงานนี้ก็รับหนัก ซองนี้บางเฉียบเลยเนี่ย อ๋อ อันนี้ ซองที่บางอันนี้เป็น วันเผานะครับ แต่แทนที่ผู้ใหญ่เยอะมาวันนั้นแทนที่จะซองร้อยก็ไม่ขี้เหร่นะ ดูครับ20เนี้ย ใบเดียว โอ้ เสียใจเศร้าเศร้า นะ นี่ซองนี้เป็นพวก ที่ออกไป มอบดอกไม้จันทน์ออกไปเอาจีวรนั่น นี่ที่เขียนชื่อ นี่ซองนี้มีเปิดรอ ซองนี้ นะครับซองนี้ อย่างน้อยซองละ100ถือว่าไม่ขี้เหร่แล้ว ถ้าเราเป็นเจ้าภาพเราจะให้ตกซองละ100แล้ว มันหลายรอบนะ ถ้าใครกำลังทรัพย์ฐานะดีก็200ไป โอ้อันนี้ มีลุ้นเว้ย อันนี้หนาเว้ยน่าจะ2เว้ย เดี๋ยวเราดู เป็นเณรที่หน้าเงิน เอียขาดแล้ว ขาดแล้วมั้ง
อืมก็
นะครับ100 100 สองเลยทุกซอง เนียนชอบส่อง แต่แตะหน้าจอดิมันมืด แตะให้ แตะเฉยๆ มันต้องอย่างนี้สี่ซองร้อยนี่ แต่มีเณรอีกไม่ตกไปรอบนึงนะเณรอีกก็ได้เท่าเราแหละ นี่ พระอันนั้นแหละที่ว่าป่วยที่นอนตรงนั้นแหละ
อืม
เอาไป2โอ้โห
เอาอย่าว่า เอาหยิบไม่เท่ากันเหรอใครหยิบเท่าไหร่ก็ได้เหรอ
ไม่ใช่เขาห้ามหยิบเกิน
อ๋อ แล้วทำไมเขาหยิบสองอ่ะ
ไม่รู้ มันคิดว่ามันเหลือมั้ง
หยิบเกินไงมันหนักมันหนักเลยล้ม
เราเห็น ไม่เราเห็นเลยว่าแกหยิบสอง
เออช่างเถอะ
นี่ขาดต่อให้
อืม ฉีกยังไง บุฝีมือเลย
มีร้อยนะครับ มีแบงค์ม่วงไหมแม่แบงค์ม่วง ไม่โทรศัพท์มันชอบแสงมันชอบลดลงเองวะ
มันก็ตั้ง ให้มัน
ไม่มันลดเอง ที่ส่องเพราะว่าจะได้ฉีกถูกไม่ได้ส่องดูตังค์หรอก
เออรู้แล้ว
ไม่บอกกล้อง นี่ครับ ร้อยนึงครับ ว้า รับหนักรับหนัก ขากลับจ่ายค่ารถให้พร้อม ขยันซองมาก ครับย้ำนะครับว่าใครสนใจงานติดต่อได้ครับ 062 571 7425 ครับหัวกำลังโล้นนะครับ ไม่ต้องโกนบ่อย ผมจีวรเป็นด้วยไม่ต้องสอน
ก็จะวางได้
ไม่ต้องเข้าอุปัชฌาย์ไม่ต้องอุปสมบทนะนั้นผมจีวรก็รับได้เลย
โอ้น้ำหอมแพงจัง
เฮ้ยนี่หนาว นี่หนากว่า
อืม
นี่หนาครับอันนี้หนา โอ้โห เจอ 200อยู่2ซองครับมีซองนี้
อืม
แสดงว่าองค์นั้น คนที่ มีสองครับสองครับ มันสอง
อื้อหือแล้วเล่นฉีกอย่างนี้เนี่ยนะ โอ
ก็แลกธนาคารได้อยู่
้ แลกได้เลยเหรอต้องปิดอันนี้ก่อน
ติดเทปใส่ได้อยู่
อืม อืม
อย่างนี้นะสำหรับ เงินเสีย
สลัดไงเอ้ย
เนี่ยรอลุงอ่ะ <laughs> รับงานต่อ
มือ
เนี่ยติดอย่างเงี้ย เนี่ยดู
รู้แล้ว
อันนี้เก่า
สลัด เดียว
นี่ครับ โอ้โห ถ้าอย่างละสองซองนี่2 13 2,000 2,600อ่ะ ตกถ้าซองละ200
หมดแล้วเหรอ
อย่างสุดท้ายอุ้ยนี่หนาเว้ยมีลุ้นเว้ย รอลุ้นครับซองนี้ กี่ใบ ใบม่วงนะเนี่ย สบายม่วงนะ โอ้ นี่ ซองสุดท้ายครับ สวยครับ ซองสวย อุ้ยเจอ200 สามซองเลย เดี๋ยวเรามานับดูนะว่า เท่าไหร่ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 14 เป็นการบวชครั้งแรกที่ได้เยอะที่สุดในชีวิต เพราะแต่ละงานผมบวชมาได้งานละซอง เพราะเขาจะไปบวชวันเผา มันก็จะมีแค่ เที่ยงที่รับ เที่ยง ตอนเช้าไม่มี ตอนเช้ามีวะ ตอนเช้ามี เพลพระ สวดรอบไหนได้รอบนั้น ครับ นับอีกรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 นะครับ 14 ซอง อ่ะ เศษมาแล้วเนาะ อันนี้ขาดครับ เณรฉี่โง่เอง <laughs> ฉี่โง่โง่ แล้วก็อันนี้อีก ถ้า 14 ถ้าตกอันนี้อย่างละซอง 14 15 16 17 18 ถ้าสองซองนี้ 200 นะ โห หวาน หวานเจี๊ยบเลย สองซองนี้เป็นซองที่วันเผานะครับ เป็นของพวก ผู้ใหญ่ พวกหลักใหญ่ๆ อะ ดูเขาใส่ ดูนี่ ใส่น่าเกลียดมาก 100 ก็ไม่ว่าเลยเนาะ เพราะว่า อ่ะ เอาเป็นว่าทั้งหมด 1,460 13 ซอง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย